ปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ปวงข้าพระพุทธเจ้า
ปวงชนชาวไทย
ปวงชนชาวไทย
ชาวจังหวัดลำปาง
ชาวจังหวัดลำปาง
ขอถวายคำสัจจะวาจาว่า
ขอถวายคำสัจจะวาจาว่า
จะทำหน้าที่
จะทำหน้าที่
ในการปกป้อง
ในการปกป้อง
พิทักษ์รักษาไว้
พิทักษ์รักษาไว้
ซึ่งสถาบันหลักของชาติ
ซึ่งสถาบันหลักของชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
และจะดำรงรักษาไว้
และจะดำรงรักษาไว้
ซึ่งการปกครอง
ซึ่งการปกครอง
ในระบอบประชาธิปไตย
ในระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์
อันมีพระมหากษัตริย์
ทรงเป็นพระประมุข
ทรงเป็นพระประมุข
ตามบทบัญญัติ
ตามบทบัญญัติ
ของรัฐธรรมนูญ
ของรัฐธรรมนูญ
แห่งราชอาณาจักรไทย
แห่งราชอาณาจักรไทย
ด้วยชีวิต
ด้วยชีวิต
เลือดเนื้อ
เลือดเนื้อ
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณ
ขอทูลเชิญดวงพระวิญญาณ
ขอเชิญเชิญดวงพระวิญญาณ
ของอดีตบูรพกษัตริยาธิราชเจ้า
ของอดีตบูรพกษัตริยาธิราชเจ้า
ทุกพระองค์
ทุกพระองค์
และดวงวิญญาณ
และดวงวิญญาณ
ของบรรพบุรุษไทย
ของบรรพบุรุษไทย
ที่เสียสละ
ที่เสียสละ
เลือดเนื้อ
เลือดเนื้อ
ชีวิต
ชีวิต
ในการปกป้อง
ในการปกป้อง
รักษาแผ่นดินไทย
รักษาแผ่นดินไทย
ขอทรงได้โปรดรับรู้
ขอทรงได้โปรดรับรู้
ด้วยญาณวิถี
ด้วยญาณวิถี
และอำนวยพรให้
และอำนวยพรให้
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
จงมีชัยชนะ
จงมีชัยชนะ
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในการปกป้อง
ในการปกป้อง
สถาบันพระมหากษัตริย์
สถาบันพระมหากษัตริย์
ให้ดำรงตั้งมั่น
ให้ดำรงตั้งมั่น
เพื่อเป็นมิ่งขวัญ
เพื่อเป็นมิ่งขวัญ
ของปวงชนชาวไทย
ของปวงชนชาวไทย
สืบไปตราบนานเท่านาน
สืบไปตราบนานเท่านาน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ข้าพระพุทธเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้า
กองทัพประชาชน
กองทัพประชาชน
ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
จังหวัดลำปาง
จังหวัดลำปาง ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ ทรงพระเจริญ